สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะและขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ BIZ TIME ตามติดเศรษฐกิจพร้อมเสิร์ฟกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุข และคุณโสพลนวรัตนาพงค์ ค่ะ
BIZ TIME ครับรายการเศรษฐกิจที่จะทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ GDP เงินเฟ้อหรือว่าเรื่องเล็ก
ค่ะ ตลอดจนหุ้นทองคำก็มีด้วย
ๆ ใช่ครับเราจะย่อยมาเพื่อให้คุณผู้ชมมีทางเลือกในการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม วันนี้เราอยู่กันกลางเมืองเลยนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยมาเที่ยวกันเยอะมากในแต่ละปีในแต่ละวันด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ ในทุกครั้งที่เรามาเที่ยวที่ใจกลางเมืองเนี่ยนะคะเราก็เห็นว่าผู้คนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าในการชี้วัดเรื่องของดัชนีเศรษฐกิจเราจะไปดูจำนวนของผู้คนอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีปัจจัยอื่น
ใช่ ใช่ครับเรื่องเม็ดเงินเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆเพราะฉะนั้นเริ่มปีใหม่ยังไม่อยากชวนคุยเรื่องเครียดเกินไปดูเรื่องของท่องเที่ยวกันก่อน
ค่ะ
นะครับทั้งคนไทยเที่ยวบ้านเรากันเองต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราด้วยนะครับจะไปพาไปคุยกับรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาคุณกอบการวัฒนวรางกูลว่ามองการท่องเที่ยวของปีนี้ยังไงบ้างเม็ดเงินรายได้จะเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่าไปชมกันนะครับสัมภาษณ์รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาครับ คุณกอบการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบพระคุณที่ให้ครับสวัสดีปีใหม่เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เริ่มปีใหม่มาก็เลยอยากจะเรียนถามเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าถือเป็นรายได้สำคัญของประเทศไทยเหมือนกัน
ค่ะ
แนวโน้มปีนี้ปี 2558 คุณกอบการประเมินแนวโน้มการท่องเที่ยวของบ้านเรายังไงบ้างครับ
ดีขึ้นนะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปิดนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ 25.5 ล้าน
ครับ
นะคะ รายได้อยู่ที่ 1.8 ล้านล้านบาท ปีนี้เนี่ยเป้าหมายอยู่ขึ้นไปที่ 29 ล้านคนนะคะ
29 ล้านคน
แล้วก็รายได้อยู่ที่ประมาณ 2.2 ล้านล้านนะคะ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าถ้าเปิดศึกษาลงลึกๆไปเนี่ยเรากำลังพยายามที่จะเน้นหนักเป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพมากขึ้น
ครับ
หมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยมีการใช้จ่ายในประเทศไทยสูงขึ้น อาจจะเป็นในแง่ของลักษณะที่ว่าอยู่นานขึ้น และอันที่สองก็คือว่าจำนวนวันเท่าเดิมเนี่ยแต่เขาใช้จ่ายมากขึ้น
ครับ
แล้วปีนี้เป็นการเปิดตัวการท่องเที่ยววิถีไทยค่ะ แล้วก็อย่างเป็นทางการ ซึ่งในการท่องเที่ยววิถีไทยเนี่ยมาจากความนึกคิดที่ว่าเราคิดว่านักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยเนี่ย สิ่งที่น่าจะเป็นจุดขายที่ดีที่สุด แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวที่อาจจะเคยมาประเทศไทยมาแล้วเนี่ยก็คือว่า ความเป็นคนไทย
วิถีของไทย
วิถีของไทย น่าจะแปลออกมาเป็นในลักษณะที่ว่า กิจกรรมที่เราจะสามารถพานักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าลึกเข้าไปถึงจับต้องได้ในลักษณะอย่างเงี้ยก็จะมีในแง่ของการท่องเที่ยวชุมชน
ครับ
นะคะ การท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมลงพื้นที่มากยิ่งขึ้น แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยววิถีไทยเนี่ยเราก็มีการเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ด้วย ก็คือ 12 เมืองต้องห้ามพลาด
ครับ อ๋อเห็นเยอะมากช่วงนี้
ใช่ค่ะ ต้องห้ามจุดจุดจุดพลาด
พลาด
นะคะ อันนี้เนี่ยถามว่าตอบโจทย์ยังไง ตอบโจทย์หลายประการค่ะ อันแรกเลยก็คือว่า เมืองต้องห้ามพลาดเนี่ยอยู่ ทุกทิศเลยนะคะเหนือใต้ออกตกเลยจะเป็นเมืองที่ไม่ไกลจากเมืองหลักเท่าไหร่
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเมืองต้องห้ามพลาดเนี่ยจะเป็นเมืองน่ารัก เป็นเมืองที่เขาจะค้นพบแล้ว แต่วิถีไทยได้ชัดยิ่งขึ้น
ตอบโจทย์คำว่าวิถีไทยเลย
ได้ชัดขึ้นขึ้นเมืองหลักก็ได้อยู่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าคงจะเน้นพวกกิจกรรมอะไรต่างๆมากขึ้นด้วยแต่เมืองรอง
อืม ครับ
ไม่ควรจะเรียกว่าเมืองรองเมืองต้องห้ามพลาดเนี่ย
ครับ
ก็จะยิ่งชัดมากขึ้น
อืม
เพราะว่าขนาดของเมืองแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเขาเป็นอยู่แล้วแล้วก็ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่สร้างใหม่นะคะเป็นวิถีชีวิตของเขาจริงๆใช่ค่ะ
ของเขามีอยู่แล้วด้วยอืมด้วย
จะเป็นโครงการใหญ่เลยค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นโครงการหลักของเราตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เน้นหลักในเรื่องที่สร้างอัตลักษณ์ที่เด่นชัด
ถ้าจะมองย้อนกลับไปสิ่งที่เคยเป็นปัจจัยลบในปี 2557 มาถึงปีนี้คุณกอบการมองว่าปัจจัยลบเหล่านั้นมันคลี่คลายไปจนหมดแล้วหรือเปล่าครับคุณกอบการ
มันดีขึ้นนะคะแต่ เราจะบอกว่าจบ 100% เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเคลมขนาดนั้นได้
ครับ
เพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเรามีจำนวนมากแล้วก็จะมีแต่จะมากขึ้นแต่ถือว่าเราได้รับการดูแลอย่างเข้มแข็งนะคะเป็นการทำงานประสานกันจากทุกหน่วยงานประเด็นแรกก็คือประเด็นของความปลอดภัย
ครับ อา
เป็นการไม่ใช่มาแก้ปลายเหตุอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือป้องกันตั้งแต่ต้น
อืม
หรือการท่องเที่ยวตามหมู่เกาะซึ่งเรามีหมู่เกาะซึ่ง
สวยงามเยอะแยะมากมาย
ยั ง popular อยู่นะจะเป็นเกาะพะงันเกาะสมุยเกาะเต่าเป็นต้นอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะมีการเพิ่ม หน่วยอาสาสมัครมากยิ่งขึ้นรวมทั้งตำรวจท้องที่และตำรวจท่องเที่ยวด้วยเรามีการเพิ่ม CCTV มีการอบรมแล้วก็ มีการ อย่างเช่นทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็มีการทำแผนกู้ภัย
อืม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาซึ่งแน่นอนเราไม่อยากให้เกิดนะ
ครับ
มันจะมีการกู้ภัยทางทะเลอย่างไงเรามีเฮลิคอปเตอร์มาพิเศษสำหรับการนี้โดยเฉพาะ
ครับผมปัจจัยเรื่องการเมืองในบ้านเราซึ่งจริงๆมันก็คลี่คลายไปเยอะพอสมควรแล้วปีหน้าเรายังต้องพยายามสร้างความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่าปัจจุบันนี้เขาเข้าใจดีหมดแล้วครับคุณกอบการ
ค่ะ ในแง่ของปากต่อปากเนี่ยนะคะอันนี้ถือว่าดีแล้วนะคะนั่นคือทำไมนักท่องเที่ยวถึงมา
อืมครับ
แล้วพรุ่งนี้อย่างเช่น ประเทศอังกฤษนักท่องเที่ยวไปจากประเทศอังกฤษซึ่งเขามีประเด็นเยอะมากเมื่อปีที่ผ่านมา
ครับ
จากกรณีที่เกาะเต่าอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวอังกฤษเนี่ยไม่เคยตกเลย
อืม
ในตลอดปีที่แล้วที่ผ่านมาทุกเดือนขึ้นหมด
ครับ
เป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามาเอง เขาตัดสินใจเองเขารับข้อมูลเขาเช็คข่าวสารเอง ตรงนี้ก็เริ่มทยอยกลับมาแต่เรามีความรู้สึกเอ๊ะมันน่าจะกลับมาได้มากกว่านี้เนี่ยเราก็จะไปรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับการทำประกันภัย นะคะ
อืม
ในกรณีที่บางประเทศเขาบอกว่าเอ๊ะเขาหาประกันมายังไม่ได้อย่างเงี้ย ทางททท.เองเนี่ยก็ได้มีการ ทำงานร่วมกับทางสมาคมประกันภัยเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็จะ มีแพ็กเกจประกันภัยให้เขาซื้อจากประเทศไทยก็ได้ซื้อผ่านเว็บไซต์ของททท.
อืม ครับ
สำหรับในช่วงสีสันเศรษฐกิจในวันนี้เนี่ยนะคะ รับรองว่าจะต้องเป็นสีสันที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความสุขอย่างแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าจะพาไปชมความน่ารักของเจ้าหมีสัญชาติไทย
ครับ
Teddy House นั่นเองค่ะ
ที่เห็นอยู่รอบตัวเรานะครับที่พามาคุยเรื่องนี้เพราะว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ Teddy House เขามีความคิดเกี่ยวกับการขยายธุรกิจออกไปเพราะว่าบ้านเรากำลังซื้อก็ยังไม่ดีปี 2558 เขาขยายลายธุรกิจนะครับอย่าง Teddy Cafe ที่เรานั่งอยู่มีอาหารเครื่องดื่มก็เป็นหนึ่งในลายธุรกิจเหมือนกัน
ค่ะ
และเขาก็กำลังขยายธุรกิจออกไปถึงระดับเอเชียขึ้นเลย AEC ไปแล้วคุณเยมินแหวนเครือจะพาไปคุยกับผู้บริหารว่ามุมมองการทำธุรกิจของเอกชนไทยจะเป็นยังไงในปีนี้เชิญครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเยมินก็อยู่กับคุณปิตุภูมิหิรัญยพิษค่ะ ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงจาก Teddy House จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณปาคะ
สวัสดีครับ
แนวโน้มเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็กำลังซื้อยังดีอยู่ไหมคะ
ก็ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับปีก่อนๆเนี่ยก็ คงจะเปรียบเทียบกันไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าก็อย่างที่ทราบมาว่าเศรษฐกิจเราก็
ค่ะ
ชะลอตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นปีใช่ไหมครับจนมาถึงตอนช่วงปลายปีนี้ถ้าจะให้พูดว่าสินค้าตุ๊กตาหมีก็อาจจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ค่ะ
อะไรที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยก็ต้องอาจจะต้องถูกตัด budget ก่อน
อืมค่ะ
เป็นอย่างแรกถ้าพูดถึง AEC เนี่ย
ค่ะ
ก็เราไปมาประมาณ เกือบ5ปีละเวียดนามก่อนที่แรกแล้วก็ที่2เป็นที่อินโดนีเซีย
ค่ะ
เรามีตัวแทนจำหน่ายที่สิงคโปร์จริงๆเราอยากจะโต ให้เยอะมากที่สุดที่จีนนะครับเพราะว่าเราเห็น potential ค่อนข้างเยอะ ลูกค้าของ Teddy House ในเมืองไทยเองก็ตามเนี่ย หลังๆจะมีคนจีนเข้ามาค่อนข้างเยอะอย่างที่สยามสแควร์อย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวมาก็เป็นคนจีนที่ภูเก็ตนี่ก็จะได้ลูกค้าคนจีนเยอะที่สมุยเราก็มีลูกค้าคนจีนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไซส์ของ Teddy House ในประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างจะดีทีเดียว
ฉันจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถ ตอนเธอขับรถ ฉันกลัวเธอจะเหงา ถนนก็ยังอีกยาว จะปล่อยเธอเหงาไปคนเดียวได้ไง
เรามีแผนธุรกิจอยู่5แผนที่เราอยากจะขยายออกไปนะครับอันแรกคือเราอยากขยาย retail ไปสู่ตลาดของเอเชียที่ใหญ่ขึ้นเรามองถึงญี่ปุ่น เกาหลีแล้วก็อินเดียฟิลิปปินส์เรามองไว้4ประเทศนี้ก็ถ้า มี partner ที่แข็งแรงในระดับเอเชียเนี่ยเราก็จะเข้าไปเริ่มพูดคุยแล้วว่าจะมีการ joint venture กันได้ยังไงบ้างอันนี้เป็นส่วนแรกนะครับส่วนที่2เนี่ยเราอยากจะพัฒนา Teddy House ไปสู่ theme park จริงๆเราปีนี้เรา Teddy House เราเปิดตัว prototype ของ theme park ด้วยนะครับเราก็จะมี มีโรงงานผลิตตุ๊กตาหมีแบบจำลองของ Teddy House มี อยู่ในป่า นะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็น prototype ที่มันน่ารักแล้วตุ๊กตาหมีมันขยับเขยื้อนได้อันนี้จริงๆแล้วก็คือเราทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นงานโชว์และทำเพื่อเป็นโปรเจกต์นำร่องไปสู่ของ Teddy Theme Park
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน จะเป็นตุ๊กตา
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมจากตุ๊กตาหมีนะคะที่ใครหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่ตุ๊กตาเท่านั้น แต่วันนี้ค่ะ Teddy House นั้นสามารถสร้างมูลค่าทางการตลาด แล้วก็ดึงเม็ดเงินเข้าประเทศได้อย่างมากมายเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณฟามากเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการเราขอบคุณมากนะคะ ค่ะแต่ว่าช่วงท้ายนี้ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่า Teddy House นั้นมีของฝากมาให้คุณผู้ชมนะคะ เป็นอะไรคะ
ตุ๊กตาหมีครับแน่นอนวันนี้มาร้าน Teddy House ทั้งทีก็ต้องได้ตุ๊กตาหมีเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชม
พี่เจียคะเขาว่ากันว่าเนี่ยนะคะ เทคนิคในการเลือกตุ๊กตาหมีเนี่ยก็เหมือนกับการเลือกคู่
ใครว่า
นุ่นว่าเอง เพราะฉะนั้นนุ่นเลือกของกินแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ตุ๊กตาหมีวานิลาแพนเค้กน่ากินไปหมดเลย
ที่นี่เขามีขายด้วยถ้าสนใจมากันได้ ส่วนตุ๊กตาที่เห็น 2 ตัวนี้ครับ ส่ง SMS มาหาเราวันจันทร์นะครับ วันนี้อย่าพึ่งนะ ส่งมาวันจันทร์เราแจกกัน Teddy House เนี่ยแจกกันทั้งสัปดาห์เลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับ
นุ่นทานได้ยังคะ
เชิญเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาจะพาไปดูการลงทุนของส่วนบุคคลว่าปีนี้อะไรน่าสนใจบ้างสักครู่นะครับ น่ากินมาก
โมเดิร์นไนน์ขอมอบสุขในวันนี้
รายการดีดูสนุกชวนสุขสันต์
ก้าวทันข่าว รู้ทันโลกได้เร็วพลัน
ขออวยชัยให้ทุกท่านสุขสมปอง
ให้สุขขีรับสิ่งดีในปีใหม่
ให้สุขใจคนรักใคร่ทั่วทั้งผอง
ให้ความทุกข์จากลาไกลไม่มาจร
สุขสมพรวันปีใหม่ทั่วไทยเทิน
สวัสดีปีใหม่ 2558
ครับกลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการแนะนำเรื่องการลงทุนปี 58 นุ่นวางแผนลงทุนไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ ที่วางแผนไว้เนี่ยนะคะ1เลยค่ะคือจะฝากประจำ2ก็คือซื้อ LTF สะสมเฉลี่ยไปในทุกเดือนจะไม่มาซื้อตุ้มเดียวในปลายปีแล้ว
อันนี้ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจแต่ว่าวันนี้เรามีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ K-Expert จะมาบอกนะครับว่าวิธีการลงทุนที่เหมาะสมในปี 58 ซึ่งมันจะมีความเสี่ยงแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนที่น่าสนใจมีหลายอย่างครับหุ้นกู้ก็น่าสนใจหรือจะเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามในช่วงนี้เขาจะมาแนะนำว่าอะไรน่าสนใจบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะ
ก็แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเองนะคะมองว่าอาจจะมีการปรับลดลงได้ในช่วงต้นปีก็ต้องดูว่าทางด้านคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยเขาจะมีการตัดสินใจตรงนี้ออกมาอย่างไรถ้าหากว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแล้วเนี่ยก็จะทำให้อย่างเช่นเงินฝากเองนะคะหรือว่าพวกกองทุนที่เป็นตราสารหนี้ก็อาจจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงมาได้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผู้ที่ลงทุนอาจจะต้องมีการปรับพอร์ตกันนิดนึงอย่างถ้าเกิดว่าเงินในส่วนนี้เองเนี่ยเราสามารถที่จะลงทุนได้ยาวๆก็แนะนำว่าอาจจะไปมองเป็นหุ้นกู้ซึ่งเป็นตราสารหนี้ที่ออกโดยทางด้านบริษัทเอกชนนะคะซึ่งตรงนี้อัตราดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนที่ได้รับก็จะสูงกว่าในส่วนของเงินฝากทั่วไปหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้าหากว่าใครที่มองว่าเงินก้อนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ในช่วงไหนก็แนะนำว่าไปลงทุนในรูปแบบของกองทุนตลาดเงินนะคะเพราะว่ากองทุนรูปแบบนี้เองเนี่ยเราจะสามารถที่จะ manage เรื่องของสภาพคล่องได้เพราะว่าถ้าหากว่าต้องการใช้เงินก็ส่งคำสั่งขายแล้วก็สามารถที่จะได้รับเงินในอีก1วันทำการส่วนผลตอบแทนก็จะสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-2.5% ต่อปีละค่ะ ก็สำหรับการจัดสรรพอร์ตการลงทุนนะคะตรงนี้เองแนะนำว่าในส่วนของที่เป็นตราสารหนี้เองนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินฝากกองทุนตลาดเงินหรือว่าพันธบัตรหุ้นกู้ตรงนี้แนะนำให้แบ่งสัดส่วนสักประมาณ 30% นะคะของพอร์ตการลงทุนแล้วก็ในส่วนของการลงทุนในหุ้นเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศรวมๆกันแล้วก็ไม่อยากให้เกิน 50% นะคะซึ่งตรงนี้ว่าจะจัดสรรเป็นหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะเป็นหุ้นไทยในสัดส่วนที่สูงขึ้นมานิดนึงอาจจะประมาณแบ่งเป็นสัดส่วนหุ้นไทย 30 แล้วก็หุ้นต่างประเทศ 20 แต่ถ้าบางท่านมีความคุ้นชินกับหุ้นต่างประเทศมากขึ้นก็อาจจะแบ่งสัดส่วนเป็นหุ้นต่างประเทศมากขึ้นได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่า REIT ที่ตอนนี้หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคุ้นเคยกันเพราะว่าตรงนี้เรามองว่าอสังหาริมทรัพย์ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็การลงทุนในรูปแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ในส่วนของเงินปันผลเข้ามาสม่ำเสมอด้วยโดยที่อัตราการจ่ายเงินปันผลตรงนี้เองเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประมาณ 6% ต่อปีนะคะก็เป็นอีกการลงทุนหนึ่งที่น่าสนใจ ตรงนี้ก็แนะนำให้แบ่งสัดส่วนมาสักประมาณ 10% นะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ว่าใครจะชอบลงทุนในทองคำนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะลงทุนในน้ำมันอยู่แล้วตอนนี้นะคะ ก็แนะนำว่าสัดส่วนในส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์ก็ไม่ควรที่จะเกิน 10% ละค่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ยนะคะก็มีหลากหลายวิธีที่สำคัญคือเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราเหมาะสมในวิธีไหน
ใช่
และที่สำคัญมากไปกว่านั้น คือถ้าน้องตังไม่พอยืมพี่ได้ไหมคะ
สั้นๆเลยว่าไม่ <laughs> หมดเวลาของรายการนะครับ อย่าลืมนะครับ BIZ TIME ตามติดเศรษฐกิจพร้อมเสิร์ฟทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เจอกันใหม่ได้วันจันทร์หน้าวันที่ 5 มกราคมนะครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy, Happy New Year. Another reason to rejoice is here. 52 weeks to make your heart sing and see what four new seasons will bring. Happy, Happy New Year. Toss up our memories by their ear. Gather up new ones in a bouquet. Bring out the old, bring in.